อยากสำเร็จเรื่องอะไรก็กลับมาที่อะไรอิทธิบาทสี่ บาทของความสำเร็จนะอิทธิบาทบาทไปสู่ความสำเร็จทั้งสี่ใช่ไหมมีอะไรบ้างนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ย คือฉันทะเนี่ยคืออะไรครับมีความรักมีความพอใจกับสิ่งที่เราอยากจะทำหรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการจะเป็นเป้าหมายที่เราต้องการจะทำต้องมีความรักนะว่าเราอยากจะเป็นสิ่งนี้อยากจะทำสิ่งนี้อยากจะสำเร็จสิ่งนี้นะครับถ้าคุณไม่มีความรักในสิ่งที่คุณทำเนี่ย ความสำเร็จมันก็เกิดยาก นะครับทำยังไงให้รักล่ะก็มองหาจุดดีกับสิ่งที่เรารับผิดชอบให้เจอคือตอนนี้มันยังไม่ได้รักเท่าไหร่หรือว่าหมดความรักไปแล้ว <laughs> นะครับเคยหมดความรักมั้ย เราต้องต้องมองหามุมดีให้เจอครับแล้วก็มองมุมดีนั้นนะ บ่อยๆแล้วมุมดีนั้นมันจะขยาย แล้วความรักก็จะค่อยๆเกิดนะครับแต่ถ้าเราอะไรครับเอาตาของเราเอาใจของเราไปมองมุมลบๆอ่ะกับไอ้สิ่งที่เราทำอยู่อ่ะความลบๆเนี่ยพลังงานลบๆมันจะขยายขึ้นเพราะอะไรจิตของเราไปโฟกัสอะไรสิ่งนั้นมันจะขยาย นะถ้าไปโฟกัสความสิ่งลบๆสิ่งที่เราไม่ชอบมันจะขยายใหญ่ขึ้นเพราะเราไปดูบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆนึกบ่อยๆใช่ปะ เราเปลี่ยนใหม่สิก็ในเมื่อเรายังต้องทำงานตรงนี้วะ ยังไม่ได้ออกจากงานตรงนี้เราก็ต้องรักงานตรงนี้ให้ได้ เราถึงจะสำเร็จฉันทะนะสองต้องวิริยะคุณรักในงานแล้วหาจุดดีในงานที่คุณแบบจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ให้เจอแล้วเนี่ยคุณต้องวิริยะมีความเพียร นะครับเพียรต่อการงานที่คุณทำ นะเพียรต่อเป้าหมายที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำอยากจะสำเร็จล้มเหลวบ้าง ก็ต้องเข้าใจมัน นะครับว่าอ๋อเป็นเรื่องธรรมดา ตราบใดที่ฉันยังทำอยู่แสดงว่ามันก็ต้องเจอกับอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ก็ก็ได้แต่ว่าอย่าเจอใหญ่เยอะๆเลยนะเจอแบบเบาๆก็พอพอให้ฉันได้พัฒนาตัวเองใช่ไหม วิริยะอันเนี้ยสำคัญนะบางคนแบบนะล้มเหลวไปสักสองสามรอบรอบเดียวก็ไม่ไปต่อละไม่ทำละมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางของฉัน ฉันซื้อลอตเตอรี่มานะหวังรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ เราไม่สำเร็จมันไม่ใช่ทางของฉันแล้วนะฉันไม่มีโชคไม่มีลาภแล้วล่ะ นะเดี๋ยวฉันมีลาภก้อยแทนอันนี้ก็ไม่ไปต่อใช่ไหม ทำงานขายของเปิดร้านขายกับข้าวอาหารเหนือ ได้อาทิตย์หนึ่งไม่มีลูกค้าเลยมันไม่ใช่ทางของฉันแล้ว ไม่ไปต่ออันนี้มันใช่ไหมมันวิริยะไหมไม่ได้นะคะ วิริยะก็ต้องใช้เวลา มีจังหวะเวลา จิตตะต้องจดจ่อด้วยนะจดจ่อต่อการงานที่คุณทำต่อเป้าหมายที่คุณอยากจะสำเร็จจดจ่อยังไงล่ะ ก็มีสมาธิไงมีสติกับสิ่งที่คุณทำ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรควรแก้ไขอะไรควรปรับปรุง ไม่ใช่ว่าสักแต่จะทำไม่พิจารณาเลยนะครับจิตตะเนี่ยมันจดจ่อใช่ไหม ฉันทะวิริยะจิตตะจดจ่อมีสติกับหน้าที่การงานที่ทำวิมังสา ก็คือวิเคราะห์ใช่ไหมพิจารณาตัวเองด้วยว่ามันมีอะไรที่เราต้องแก้ไขบ้างปรับตัวบ้างนะครับไม่ใช่สักแต่แต่ทำแต่ว่าไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาเลยอันนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยเรียนรู้ด้วยนะเออนะครับ เออเราทำส้มตำเหมือนร้านอื่นๆมันก็ไม่น่าจะได้นะเราต้องมีส้มตำที่มันมีท็อปปิ้งอื่นๆที่ไม่เหมือนใคร นะกุ้งตัวใหญ่ๆสักห้าตัวนะครับปูตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งที่แบบนึ่งแล้วสุกๆมีปลาหมึกโรยท็อปปิ้งเออมันก็จะเป็นส้มตำที่ไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม ส้มตำโรยด้วยสตรอเบอรี่ตอนนี้สตรอเบอรี่กำลังออกมาฉันก็ต้องมีท็อปปิ้งอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นบ้างนะครับเพื่อให้มันดูแปลกไปใช่ไหมเออมันก็ต้องวิมังสาเนาะต้องเป็นแบบ fusion food อะไรว่ากันไปนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ศาสตร์ไปสู่ความสำเร็จเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้แล้ว นะเราก็กลับมาโฟกัสสี่เรื่องเนี่ย ฉันอยากสำเร็จเรื่องลอตเตอรี่ ฉันทำสี่ข้อนี้สม่ำเสมอหรือยัง ฉันอยากสำเร็จเรื่องความรัก ฉันทำสี่ข้อนี้สม่ำเสมอหรือยัง ฉันอยากสำเร็จเรื่องสุขภาพ ฉันทำสี่ข้อนี้สม่ำเสมอหรือยัง ฉันอยากสำเร็จเรื่องความมั่งคั่งฉันทำสี่ข้อนี้สม่ำเสมอหรือยัง ช่วยดอกจันคำว่าสม่ำเสมอด้วยนะ เออ ไม่ใช่ทำอยู่วันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปีนะทำไปทั้งชีวิตเลย ดูซิว่าชาตินี้จะสำเร็จไหม จะมา มีใครทำได้บ้าง ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา สามข้อคุณทำได้ครูเชื่อแต่ข้อสุดท้ายตรงวิมังสานี่แหละ เราจะรู้จุดแก้ไขของเราตัวเองได้ไงถ้าเราไม่พิจารณาตัวเองบ่อยๆหรือว่าถามคนใกล้ตัวเราก็ได้ที่รู้จักเราดีพอ ว่าเรามีตรงไหนที่เราต้องแก้ไขบ้าง ที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมบ้างหรือไปขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมตามสถาบันต่างๆผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ็น แอล พี Hypnotherapy ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจการงานในสายที่เราต้องที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำให้มันสำเร็จเราก็ไปปรึกษาเขานะครับนั่นแหละ เพราะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเราว่า จุดบกพร่องของเราคืออะไรนะครับ